สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับของคนโสด ระหว่างวันที่ 11 ถึง 24 พฤศจิกายนนะครับ ของชาวราศีมังกรพฤษภกัน ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ ชาวราศีมังกรท่านใดนะครับ คนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วเนี่ย ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยอยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรัก คนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ รบกวนไปตรวจสอบหน่อยว่ายังตรงกับอันนั้นอยู่หรือเปล่าถ้ายังตรงอยู่กับนั้นอยู่เนี่ยแปลว่าดวงคุณกับคนรักยังไม่ได้หลุดออกจากกันเนาะก็ให้ ดูอันนั้นต่อไปได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านใดที่ไปดูมาแล้วนะให้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงแล้วอะอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณหลุดจาก คนรักเก่าไปแล้วนะครับคุณกลายเป็นคนโสดเต็มร้อยแล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมังกร ว่าในอดีตว่าปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ย นับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงวันที่10 พฤศจิกายนเนาะเป็นยังไงบ้าง คนโสดช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียว happy ดีนะเพราะคุณรู้สึกตัดสินใจแล้วอยู่คนเดียวมีความสุขดีแหละไม่ต้องมีปัญหาปวดหัวไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นเลย แต่เหมือนในใจลึกๆก็ยังอยากมีคนเข้ามาเติมเต็มอยู่แต่เพียงแต่ว่าคุณ คิดกลับไปกลับมาแล้วอะเนาะคิดกลับไปกลับมาข้อดีข้อเสียแล้วคุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดจะมีคนเข้ามาก็ขอให้เป็นคนดีคุณถึงจะพร้อมเปิดใจถ้าเกิดคนไหนที่เข้ามาฉันยังไม่แน่ใจดูแล้วยังไม่ค่อยดีเนี่ยฉันก็คงจะไม่เอาดีกว่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 พฤศจิกายน ส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้ แต่จะมีชาวราศี มังกรบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูเนาะ 11 ถึง 17 พฤศจิกายนเนี่ยชาวมังกรคนโสดเป็นยังไงบ้าง ชาวมังกรคนโสดรู้สึกว่ากำลัง happy กับการทำงานหากินการหาเงินหาทองมากๆเลย ส่วนเรื่องความรักเนี่ย มัน ที่บอกไปว่าในใจลึกมันก็อยากมีแหละ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีใครเข้ามาฉะนั้นคุณเลยไปสนใจเรื่องอื่นก่อนนะครับ เพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าไปทุ่มเทมากหรือไปสนใจมากๆเนี่ย แล้วบังเอิญ ไปคว้าเอาคนไม่ดีมาเนี่ยกลัวว่าจะเจอ เหตุการณ์แบบเมื่อก่อนเหมือนที่ผ่านมา ฉะนั้นคุณเลยค่อนข้าง ระมัดระวังตัวในการเปิดใจคบกับใครนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ชาวมังกรเนาะหลายๆท่านประมาณ 20% อ่ะ มันจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเนาะ มีเข้ามาพูดคุยมาจีบมา พูดจาหยอกล้อจีบเชิงจีบคุณจะรู้ตัวเลยแหละ แล้วคุณก็ happy ดีนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนล่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะพยายามจะเหนื่อยกับงานต้องบอกงานขอโทษทีเหนื่อยกับงานมากๆเลย แล้วก็ต้องเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานที่เข้ามามีปัญหารุ่นปัญหานี้มาต้องปรับเปลี่ยนเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งคุณก็ทำได้มันก็ทำได้แหละนะเรื่องงาน แต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยเนาะเหมือนที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้มีคนมาสนใจมาจีบเนี่ยก็จะมีการ มาพูดมาคุยกับคุณอยู่เรื่อยๆนะครับนะ อันนี้คือ 20% เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ย ส่วนประมาณ 80% เนี่ย มันก็คุณก็ไม่ได้สนใจใครแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆทำงานทำนู่นทำนี่ความรักเรื่องความรักก็ยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนยังไม่มีใครเข้ามาหรือไม่มีคนถูกใจเข้ามาแค่นั้นแหละนะครับ ก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศี มังกรเป็นแค่นี้เนาะชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ ช่องต่อไปก็เป็นของชาวราศีพฤษภนะครับ ครับช่วงนี้จะเป็นการดูดวง ความรักนะครับ ของคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตาม หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภท่านใด คนโสดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกรากับแฟนไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้วแล้วมาดูดวงในคลิปนี้เนี่ย ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ อยากให้กลับไปดูถ้าไปดูแล้วเนี่ย มันดวงคุณยังเป็นไปตามนั้นอยู่แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับก็รบกวนให้ดูดวงคลิปนั้นต่อไปได้เลยแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยไปดูมาแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงเลยอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดจากกัน 100% ละคุณกลายเป็นคนโสดแล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภปัจจุบันเป็นยังไงบ้างปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงวันที่10ถึงวันที่10พฤศจิกายนเนาะ เรามองช่วงนี้คุณกำลังแฮปปี้ดีในหลายๆเรื่องเลยนะเรื่องการงานการเงินแต่เรื่องความรักเนี่ย คุณรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยอยากไปโฟกัสเท่าไหร่เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยแต่ที่ผ่านมาเหนื่อยเหนื่อยมากในเรื่องความรักช่วงนี้เลยรู้สึกว่า ขออยู่คนเดียวไปเรื่อยๆก่อนดีกว่านะถ้ามันจะมีเข้ามามันคงมีเข้ามาเองขอแฮปปี้ขอใช้ไปเรื่อยๆก่อนแต่ในใจเราก็มีความเหงาแหละว่าอยากมีนะ เดี๋ยวมาดูในอนาคตกันว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่มันเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่11 ถึง 17 พฤศจิกายนส่วนด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนเนาะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศี พฤษภบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู 11 ถึง 17 พฤศจิกายนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะพฤษภคนโสดช่วงนี้คุณก็ยัง ห่วงความโสดอยู่เพราะคุณรู้สึกว่า <laughs> ไม่อยากมีความรักเลยช่วงนี้เพราะรู้สึก มีไปแม่ก็เดี๋ยวก็ไม่ดีมีไปก็ไม่มีภาระมีไปแม่ก็มีแต่เรื่องทุกข์ใจเข้ามาตอนนี้ฉันขอ ทำงานหาเงินไปก่อนลุยไปเรื่อยๆก่อน ถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าจะมีก็คง ขอมีคนดีๆหรือฉันจะขอเลือกคนดีๆเข้ามาเป็นคู่เป็นคู่ครองนะครับช่วงนี้คุณก็ กระลิ้มกระเหลี่ยไปเรื่อยๆนะหวานเสน่ห์คือมันมีคนมาชื่นชมคุณไหมเรามองว่าจริงๆพฤษภก็มีคนมาชื่นชมคุณนะแต่คุณก็ไม่ได้โฟกัสใครเป็นพิเศษแล้วคุณก็มีการหว่านเสน่ห์กับคนรอบๆตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าจะมาเป็นตัวเป็นตนช่วงนี้ฉันไม่เอานะฉันขอพักไว้ก่อน แล้วก็ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงนี้คุณรู้สึกระวังเรื่องการทำงานที่ผิดพลาดนิดนึงเนาะอาจจะมีความผิดพลาดหรือมีปัญหาเรื่องการงานเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้อยู่ดีส่วนเรื่องความรัก เรามองว่าช่วงนี้พฤษภอ่ะมันจะไป มีโอกาสได้ไปเจอกับใครหลายๆคน หรือไปในสถานที่ต่างๆแล้วมีโอกาสได้เจอใครที่รู้สึกถูกอกถูกใจเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่า คุณก็ไม่ได้มองว่าจะเอาเขามาเป็นความรักระยะยาวหรอกเนาะว่าคุณรู้สึกก็ยังไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะ รู้สึกยังไม่ค่อยไว้ใจใครทั้งนั้นฉะนั้นก็จะอยู่คนเดียวไปเรื่อยๆก่อนเป็นลักษณะนั้นไว้ความรักใหม่ๆก็เลยยังไม่ค่อยมีการพัฒนาอะไรมากมายนักเท่าไหร่นะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะ ชาว ราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็แอดไลน์มาได้เนาะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกันย์นะครับ สวัสดีครับช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับของชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนาะ เดี๋ยวแล้วก็ชาวราศีกันย์คนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้วเนี่ยก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณกลับไปดูแล้วเนี่ยไอ้ดวงความรักคนที่มีคู่อ่ะนะครับแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดออกจากกันนะครับขอให้ดูดวงคลิปนั้นต่อไปได้เลยแต่ถ้าเกิดชาวราศีกันท่านใด ที่ ไปดูมาแล้วเนี่ยในดวงความรักคนที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกว่าไม่เห็นตรงเลยไม่ตรงกับฉันเลยอันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดกัน 100% แล้วคุณกลายเป็นคนโสดเต็มร้อยแล้วคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูเนาะคนโสดชาวราศีกันว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเอ่ยเนาะ ช่วงปัจจุบันเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปนะครับประมาณวันที่ 10 พฤศจิกายนช่วงปัจจุบันชาวราศีกันเรามองว่าชาวราศีกันก็มีคนมาชื่นชมชื่นชอบไปแหละนะมีคนมาสนอกสนใจแต่คุณก็ไม่ได้โฟกัสใครเป็นพิเศษเพราะคุณรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมมีใครในช่วงนี้นะครับเพราะคุณรู้สึกว่าอยากสร้างความมั่นคงในชีวิตก่อนถ้ามีแฟนมาคงจะนำปัญหามาให้ฉะนั้นฉันขอพักเรื่องแฟนไว้ก่อนดีกว่าแต่ฉันก็ไม่ได้เกลียดใครนะถ้าใครเข้ามาฉันก็เปิดก็คุยได้ศึกษาได้แต่ว่าจะให้เปิดใจเลือกเต็มร้อยจริงๆฉันยังไม่พร้อมนะครับ เดี๋ยวมาดูในอนาคตกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เอามาดูกันเนาะ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 11 ถึง 23 11 ถึง 17 พฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายน โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยได้ที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู 11 ถึง 17 พฤศจิกายนก่อนละกันคนโสดกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้คุณก็รู้สึกเหนื่อยๆท้อๆเหมือนกันมีความเศร้ามีความซึมเหมือนกันแต่ก็ช่วงนี้อาจจะมีเดินทางไปนู่นไปนี่หรือไปสังสรรค์หรือทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะแล้วแต่คุณก็รู้สึกเบื่อช่วงนี้อารมณ์จะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นะครับมีความเบื่อหน่ายๆเกิดขึ้นแล้วก็ช่วงนี้คนรอบๆตัวจะมีปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหานู่นปัญหานี่มีการตีกันเกิดขึ้นซึ่งคุณก็เบื่อนะแล้วช่วงนี้เองคุณก็รู้สึกว่าอยากเปิดใจมองใครสักคนแล้วล่ะนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสเปิดใจไหมก็ยินดีด้วยเนาะชาวราศีกันประมาณ 50% นะครับจะมีโอกาสสละโสดเกิดขึ้น 50% เนาะอาจจะมีการไปเปิดใจลองศึกษาใครเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้แต่อีก 50% ที่เหลือเนี่ย ก็ไม่ได้ไปเปิดใจมองใครเท่าไหร่ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมุ่งคุยคุยไปเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้โฟกัสใครเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มาดูต่อว่าวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้เนาะ ในช่วงนี้เนี่ย ก็ คนที่เคยคุยกับคุณเอาไว้มันจะมีการเงียบหายกันไปเนาะไม่ว่าจะคนหน้าใหม่หน้าเก่ามันจะหายเงียบไปคุณก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะคุณก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้ คาดหวังความสัมพันธ์ระยะยาวกับคนเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับคุณก็อยู่ตัวคนเดียวได้คุณบอกว่าฉันก็อยู่ตัวคนเดียว happy ดี ได้ คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้นะ 18-24 พฤศจิกายนเนี่ยคุณก็จะเฉยๆไปในเรื่องความรักฉันอยู่คนเดียวได้ไม่เห็นปัญหาเลย ไม่มีใครเข้ามาก็ช่างแม่งหรือคนที่คุยอยู่เคยคุยอยู่หายไปก็ช่างมันฉันก็ไม่สนใจให้อยู่ตัวคนเดียวไปเรื่อยๆก่อนฉันก็ happy มีความสุขดีนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันย์คนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ